เอา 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 โอ้ย นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ มีตัวแล้วครับ พี่น้อง มีตัวแล้ว มาลุ้นมาชมไปด้วยกันครับผม เอา ห้วย เอี้ยงบาดนี่ แม่นหยังล่ะพี่น้อง คือเป็นจังซี่ครับ คือเป็นจังซี่ ฮือ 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 พี่น้องเห็นบ่ อยู่ซ้ายมือนี่ครับ นี่ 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 อยู่นิ้วชี้ผมชี้อยู่นี่ครับ ปรากฏว่ามีหนูเด้ครับ บาดนี้มีหนูกับ ถืกกับผมแล้วครับ เรียบร้อยครับ พี่น้อง เรียบร้อย กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนล่ะครับ บาดนี้เช้านี้ก็ได้ กะมาพบมาพ้อกันกับหนุ่มอีสานหากินหมานเหมือนเก่าเช่นเดิมเช่นเคยครับผม เดี๋ยวสิพาไปยามหนูครับผม ยามหนูกับเหล็กที่ใส่ไว้อยู่อันไม้รั้วเฮียนนี่ครับพี่น้อง ไม้ติดเฮียนนี่ เดี๋ยวนี้ผมก็อยู่เทิงเฮือนแล้วครับพี่น้อง ผมตะลุกครับ <laughs> เดี๋ยวจังสิพาพี่พาน้องไปลุ้นไปชมนำกันครับ เมื่อคืนนี่เป็นทรงมันหมานอยู่ครับ คลิปว่างหันนี่ได้สองตัวแล้วครับพี่น้อง เอา จังมาลุ้นมาชมนำกันอีกครับ เช้านี้สิเป็นจังไดน่ะนะครับผม สิมีตนมีโตมีหยังเติมอีกบ่ครับผม เอาแล้วก็ไปกันเลยครับ พุ้นล่ะครับพี่น้อง ไม้นั่นครับ เห็นอยู่นั่น โอ้ บรรยากาศตอนเช้า ช่างสดชื่นแจ่มใสดีเหลือเกินครับพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งบ้านเฮา เดี๋ยวนี้ผมยืนอยู่เทิงเฮียนครับพี่น้อง นี่อยู่เทิงโนน เดี๋ยวผมพาลงไปนี่เลยครับ บาดไปติดตามรับชมกัน จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า หลังจากที่เมื่อคืนนี่ คลิปว่างหันนี่ถืกสองตัว ผมก็ได้เอาข้าวเอาหยังมาอ้อยไว้คือเก่าครับ ก็มาลุ้นมาชมยามมื้อเช้านี้ครับผม โอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง นี่ครับผม รับชมบรรยากาศตอนเช้าไปด้วยกันครับ อยู่บ้านทุ่ง บ้านอยู่ติดไฮ่ติดนาครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย กวางเฟียงกลิ่นอายแห่งท้องทุ่งบ้านนาครับ นี่ครับ เฟียงของลุงเพิ่นดอก เพิ่นอันเอามากองไว้ เพิ่นเลี้ยงงัว ผมบ่ได้เลี้ยงจักตัว บ่มีสัตว์เลี้ยงหยังจักตัวครับ เอา เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับ อยู่นี่ สิเป็นจังใด จะเป็นอย่างไร ไปรับลุ้นรับชมไปด้วยกันครับ สาหน่วยนี่ก็แม่นเพิ่นสูบแล้วล่ะครับ แต่ว่าปลาก็ยังเป็นทรงยังอยู่เด้ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นสูบแล้วปลาก็ยังทรงยังอยู่ เพิ่นสิเอาเก็บไว้ถ้ากินสงกรานต์ต่อหรือใดบ่ครับ ปลาไหลหลายอยู่ครับพี่น้อง อยู่สานี่ตอนเพิ่นมาสูบครับ จังว่าผมได้มาเลาะเบิ่งปลาไหลอันตอนละมาพ้ออัน <laughs> พ้ออิหยังก็พ้ออันหนู จังว่าได้มาใส่นี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีฮอยแล้วล่ะ ฮอยเซียนปลาไหลเพิ่นมาขวดมาหาแล้วล่ะ อยู่ไสล่ะ ผมก็หลงหม่อง โอ้ พี้ครับ พี้ พี้ เห็นแล้ว เห็นสายแล้ว ไม่มีอะไรครับพี่น้อง เมื่อมองลงไป บ่มีหยังเลยครับผม บ่มีหยัง ฮะ โอ้ สิแม่นมดครับ สิแม่นมด ว่ากองข้าวยุบลงไป แต่ว่าแฮ่งบ่มีฮอยมากิน สิแม่นมดครับ มดมากินฮำกินข้าวสารครับ ก็เลยเหลือตั้งแต่ข้าวเปลือกจั่งซั้น เอาไป เอา เกือบลอยลงกันหิมสาพี่น้อง ไปกันต่อเลยครับบาดนี้ หลังนี้จะเป็นอย่างไร โอ้ย มีฮอยยุบคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยว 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 ฮอยข้าวยุบลงไปอยู่ครับ แต่ว่าก็ลักษณะคือเก่าครับ ลักษณะคือเก่า หลังจากที่เบิ่งแล้ว มีฮอยยุบลงไป แต่ว่าก็สิแม่นมดนั่นล่ะครับพี่น้อง สิแม่นลักษณะมดครับ มดมากินอันข้าวสาร กินฮำ ก็เลยเหลือตั้งแต่ข้าวเปลือกคือจั่งหลังหว่างหั้นนี่ครับ อยู่ไสล่ะ นี่เลยครับ หลังเมื่อคืนนี่ครับ คลิปหว่างหั้นนี่ นี่ถืกเพิ่นมานอนลงงงอยู่พี้ครับ จะเป็นอย่างไรเช้านี้ บาดนี้เมื่อคืนนี่ทำงานแล้วครับ โอ้ย เช้านี้บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ นี่ครับผม ผมก็เอาข้าวมาอ้อยไว้คือเก่าจั่งซี้ล่ะครับ ใส่ไว้ใหม่ ง่วยหรือสิเบิดแล้วครับบ่หนูก็ได้ มา เอาไปสองตัวหนึ่งคือสิเบิดไววาแท้ เบิ่งลักษณะการที่เพิ่นขวดเพิ่นหยังเป็นทรงมีหลายตัวอยู่เด้ครับ นี่ครับ งามๆเลยครับผม งามๆเลย นี่ ฮอยเพิ่นขวดอยู่นี่ พุ้นครับ อยู่ทางในพุ้น หรือผมสิเอากลับมาใส่นี่นำบ่นัว หลังหนึ่ง นี่ครับผม ฮอยเพิ่นขวดเพิ่นใด พี่ครับ โอ้ย คักคัก หนูอยู่นี่คาดว่ามีหลายตัวอยู่ครับ มีหลายตัวอยู่ แต่ว่าก็จักสิจักตัวดอก <laughs> คิดว่ามีหลายกว่าสองอยู่นั่นล่ะครับพี่น้อง จะเป็นอย่างไร เอา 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 โอ้ย โอ้ย หลังนี้เด้ครับพี่น้อง ถืกเมื่อคืนนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ มีตัวแล้วครับพี่น้อง มีตัวแล้ว มาลุ้นมาชมไปด้วยกันครับผม ผมเปิดหญ้าเข้าไปหว่างหั้นนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่เลยครับพี่น้อง หนึ่งแต้มสวยๆมาแล้วครับ เช้านี้ เมื่อคืนก็ถืกอยู่หลังนี่แหละครับพี่น้อง ผมก็เอาเข้ามาไว้ไว้อีกคือเก่า มาถืกอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นลักษณะรุ่นเดียวกันเลยครับ กับตัวเมื่อคืนนี่ที่เป็นตัวบาวๆครับพี่น้อง นั่นผมว่าแล้วตัว ผมว่าแล้วสิมีโตอีกอยู่ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปกันต่อครับพี่ครับ ทางเพิ่นมา เกือบแม่นผมบ่เอาเข้ามาอ้อยไว้อีกครับ พุ่นครับ ทางเพิ่นขึ้นไปจังสันน้ำนี่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ขึ้นไปพุ่น ผมใส่ไปน้ำนี่ นี่ครับ มาเบิ่งหลังหนึ่งอยู่นี่ อันกาบบักพร้าวปกไว้อยู่นี่ เป็นที่บังๆ เนี่ยจักหน่อย มาลุ้นมาชมไปด้วยกันครับ จะมีแต้มสองหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับ เมื่อมองลงไปแล้ว ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับ โอ้ เป็นตาถืกแฮงอยู่เด้ครับ หม่องนี้ก็ได้ แต่ว่าก็บ่มีหยังครับ โอ้ หม่องนี้ล่ะครับ ที่อันเมื่อคืนนี่ว่ามีฮอยมากินนั่นครับ แต่ว่าบ่เข้าไปในสลักผม เอาเหลือจักหลังบุล่ะครับ พี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันต่อครับ เอาอยู่ไสอีกละบัด โอ้ย ผมก็สิค่อยๆ ย่างในเด้อครับ พี่น้อง ย่านรวยลงสานั่นนะครับ นี่ครับ หม่องเพิ่นขวดก็ได้ โอ้ย พุ่น ขวดไปเบิดนั่นแหละครับนี่ โอ้ย บ่แม่นสิได้เอากลับมาใส่ไว้นี่นำบ่ครับพี่น้อง นี่คือเป็นตาใส่ดีแท้ แต่ว่าผมเพิ่นบ่ได้ใส่ อยู่เทิงพุ้นก็มีครับพี่น้อง นั่น อยู่ใต้อันนั้น จากที่ผมทั้งซ้อมสังเกตเบิ่ง ปรากฏว่าเห็นทางอยู่ครับ ใต้อันถนนนั่น นั่นครับพี่น้อง เห็นบ่ เป็นฮูจงโป่งเข้าไป เอา เหลือจักหลังอยู่นี่ คันจำบ่ผิดก็น่าสิสองล่ะครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมไปด้วยกันเลยครับผม เอาอยู่ไสล่ะ สองหลังก็ได้ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ เห็นแล้ว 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 นี่ครับ เห็นแล้ว หลังนี้จะมีตัวหรือเปล่า มองเข้าไปแล้ว เอา เว้ย เอียงบาดนี่ แม่นหยังล่ะพี่น้อง คือเป็นจังซี่ครับ คือเป็นจังซี่ อุ้ย เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆ ก่อนครับ นี่ครับผม อุ้ย พี่น้องเห็นอีหยังบ่ครับ เห็นหยังบ่ <laughs> เห็นอีหยังบ่นี่ เพิ่นคือคักแน่แท้ครับ เดี๋ยว อุ้ย ผมเนี่ยออกอีกให้เบิ่งคักๆ ก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเพิ่น เพิ่นขวดดินมาถมกับผมเลยครับ บาดนี่หลังนี่ โอ้ เพิ่นคือเฮ็ดคักแท้ครับพี่น้อง โอ้ อย่าว่าลั่นใส่มือผู้ข้าเด้อ พุ่นครับ นี่ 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 ทางเพิ่นขวดขึ้นมา พุ่น เพิ่นขวดดินอยู่พุ่นเด้ครับ พุ่น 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 ขวดดินอยู่พุ่นครับ
ได้บ่ก่อน
ก็ได้ตัวหนึ่งละครับ ได้ตัวหนึ่งแล้ว แต้มสองยังบ่ทันพออยู่ <laughs> โอ้ ครับ ครับ ยามหนูครับ
ได้บ่ล่ะ
ได้ตัวหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่งแล้ว
อยู่ไส
นี่แหละครับ นี่อยู่นี่แหละ นี่หอมยามอยู่ซั่นเด้อ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันติดอยู่บ่เด่น
บ่ติดแล้วครับ แต่ว่ามันฮอยขวด
บ่
ครับ มันเป็นฮอยขวดก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง
ได้ตัวหนึ่งแล้วติ
ครับ ได้ตัวหนึ่งแล้ว สิไปไส
นกแผงไงบ่
ฮะ บ่ ตัวบ่ใหญ่ ตัวเป็นเทาๆ
บ่
ครับ สิไปไสนี่
เอามาจะหดต้นไม้
โอ้
กลับบ้านออกกำลังกายนำถนนพุ่นแหละ
โอ้ ครับ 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 ครับ
ไปละ
ครับ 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 เดี๋ยวถ่ายทำให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งก่อน นี่ครับผมนี่ครับผมมาลุ้นมาชมกันตัว <laughs> เอางั้นคนหูจักเพิ่นกายไปกายมาเพิ่นว่าเป็นหยังคือเว้าอยู่ผู้เดียวคนนี้เพิ่น รวยสงสัยเพิ่นรวยโง่มาเบิ่งครับพี่น้อง เอานี่แหละครับสุดยอดอีหลีครับโอ้ยนี่นี่ นี่ คักคักคักบาทนี่ ขวด มาถมไว้เลยครับบาทนี่พี่น้องโอ้ย เดี๋ยวผมสิมาพิจารณาเพิ่นไหมครับเอาไว้นี่ก่อนครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาชมหลัง สุดท้ายก่อนครับบาทนี่ละนี่ละ อู้ยนี่อยู่นี่ครับผม มาลุ้นมาชมหลังสุดท้ายไปด้วยกันเลยครับจะมีตัวหรือเปล่า มองเข้าไปแล้ว ฮือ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 พี่น้องเห็นว่าอยู่ซ้ายมือนี่ครับนี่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 อยู่นิ้วซี่ผมซี่อยู่นี่ครับ ปรากฏว่ามีหนูเนี่ยครับบาทนี่มีหนูกลับถือกลับผมแล้วครับเรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยแต้มสองนาสีมาแล้วล่ะครับบาทนี่อุ้ยหลังสุดท้ายเลยครับผม โอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับผม โอ้ เรื่องที่เป็นตึงๆโอ้ยรุ่นเดียวกันเลยครับพี่น้อง น่าที่เป็นรุ่นเดียวกันหรือจังไงเดี๋ยว ก็ขึ้นไม่เบิ่งก่อนครับ โอ้ยนี่ครับผม โอ้ยรุ่นเดียวกันกับตัววังหันครับพี่น้องรุ่นเดียวกันเลย รุ่นเดียวกันเลยกับตัวเมื่อกี้นี้ครับผม เดี๋ยวผมเอาขึ้นไม่เบิ่งครับนี่ครับผมโอ้ มีแต่ไส้นี่ครับบานนี่เมื่อคืนนี่ก็เป็นทรงที่ตึงๆอยู่ครับตัวหนึ่งเป็นทรงบักเกือกนั่นแหละครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยครับบานนี่แต้มสองมาแล้วครับผมแต้มสองมาแล้วสุดยอดจริงๆครับพี่น้องเช้านี้ อู้เป็นหนูสี่ตัวละเด้ครับอยู่ไม้นี่ไม้นี่เป็นไดหนูสี่ตัวละครับเมื่อคืนสองจากคลิปวังหันเช้านี้ก็มาเอาอีกสองบาทนี่ครับ แต่ว่าหนูผมคิดว่ายังสิยังอีกอยู่ครับสิยังอีกหลายอยู่สิยังอีกอยู่ อู้คักคักคักพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดเอาตนเอาตัวหนูเพิ่นก่อนครับพี่น้องกับผมก็สิเอาไว้นี่ละเอาขาไว้นี่เดี๋ยวจังสิพาพี่พาน้องมายามอีกอย่างนั้นก็จังสิหาไม้ไม่ ใส่เติมอีกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จังมาลุ้นมาชมน้ำกันครับ ปลดเอาตนเอาตัวเพิ่นแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องสองแต้มสวยๆเลยครับพี่น้องเช้านี้นี่ครับผมนี่ครับผมคักขนาดสุดยอดจริงๆครับผมสุดยอดจริงๆโอ้ย <laughs> เฮ็ดจังไดเพิ่นจังกล้ามาอยู่หม่องนี้ซั่นเด้จังว่าผมว่าเพิ่นบ่ถือกกัน กลิ่นอายของเพชรฆาตอยู่เฮียนหลังนี้เสมอซั่นเด้เพิ่นก็จังมาท้าทายคักแท้ซั่นเด้พี่น้องโอ้ก็ถือว่าสุดยอดคักขนาดครับผมเมื่อคืนนี่ก็เอาไปสองมีบักเกิกใหญ่ตัวหนึ่งเท่านี้ก็มีมาสองอีกคาดว่าเพิ่นที่เป็นลักษณะของหนูครัวครับพี่น้องเพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันเลยครับลูกเพิ่นน่าสิเป็นลูกเพิ่นล่ะครับพี่น้องเอาผมก็ใส่ไว้คือเก่าครับเดี๋ยวก็จังที่ไปหาไม้ไม่ใส่เติมน้ำอีกนะครับผมโอ้คักขนาดคักขนาดสองแต้มครับพี่น้องเช้านี้สุดยอดสุดยอดครับผม อ้าว ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนคือเก่าล่ะครับ พี่น้องในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าล่ะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม